พลตำรวจเอก เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเคยกล่าวถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาหลายครั้ง ซึ่งรวมถึงการพูดถึงแนวคิด บุกยึดกรุงพนมเปญด้วย จากข้อมูลล่าสุด ช่วงเดือนมิถุนายน 2568 พล ต.เต่า ออ่าง เสรีพิสุทธิ์ได้มีการเคลื่อนไหวสำคัญโดยเดินทางไปแจ้งความต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบ.ตร.เพื่อดำเนินคดีกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา อดีตนายกรัฐมนตรี ในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการสั่งสังหารนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ลี้ภัยอยู่ในประเทศไทย โดยอ้างอิงจากหลักฐานคลิปเสียงที่หลุดออกมาในสื่อต่างประเทศ ในบริบทขององค์การให้สัมภาษณ์และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาพล ต.เต่า ออ่าง เสรีพิสุทธิ์เคยกล่าวในลักษณะที่ว่าหากกัมพูชายังคงรุกรานหรือกระทำในลักษณะที่ไทยต้องเสียเปรียบ ก็อาจมีความจำเป็นต้องกำราบ และถึงขั้น บุกยึดยันพนมเปญ ซึ่งเป็นการแสดงความเห็นที่ค่อนข้างรุนแรงและแสดงถึงจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อกัมพูชา อย่างไรก็ตามการกล่าวถึง บุกยึดกรุงพนมเปญเป็นการแสดงทัศนคติและจุดยืนส่วนตัวของท่านเสรีพิสุทธิ์ในบริบททางการเมืองและการต่างประเทศ ซึ่งไม่ได้หมายถึงการดำเนินการทางทหารจริงในปัจจุบัน หรือเป็นนโยบายอย่างเป็นทางการของรัฐบาลไทย